มาอุ้มกู อุ้มกูแล้วแบกปืน แบกปืนข้างซ้าย นั่นแหละลูกปืน แล้วกูเป็นผู้หญิง ผู้หญิงถล่ม แล้วเพิ่นแล่นล้มบัดนี้ นี่หม่องเพิ่นถืกยิง เพิ่นถืกยิงทางหลัง หม่องเพิ่นถืกยิงทางหลัง เพิ่นอุ้มกูอยู่ เพิ่นแล่นล้มบัดนี้
เต็มมาบัดนี้ เต็มมาเลยมื้อนี้
ปืนกูก็แบกบ่ขึ้น
เออ
กูแล่นตัดลูกปืนกลับไปเลย เห็นแต่ระเบิด ตูม
เออ ตายเลยบัด
ตายเบิด
เอากินยานั่นนี่ เออ
พ่อใหญ่สวงก็รอดมา
เออ
รอด เป็นผู้ที่สาม รอดมา
ได้นอนบ่เนาะมื้อแลงนี่
พ่อใหญ่สวงก็รอดมา เพราะว่ารถคันสีเขียวๆ อุ้มกูมาจนสิรอดแล้ว แค่กูแล่นไปอีกก้าวหนึ่งขึ้นรถ ไปกับพ่อใหญ่สวงกูก็รอดแล้ว แม่นบ่
เอากินยา น้ำสิเหี่ย
ก็รอดมาห้าคนแล้ว แค่กูขึ้นรถ รถอีซูเอลเขียว รถหกล้อ ก็รอดมาห้าคนแล้ว แต่นี่กูบ่ยอม กูแล่นตั้งปืนกลับไป กูอยากเห็นหน้ามัน ว่ามันเป็นผู้ใด คือจั่งยิงถล่มทลายนู่นนี่นั่นแท้ มันใหญ่ส่ำใด กูก็เลยกลับไปเบิ่ง มันทำท่านอน พอกูเป็นเด็กน้อย จั่งใดกูบ่สู้ ทำท่านอนเป็นหนาเด้อสิ กูเห็นหน้าเบิด แล้วสมหมวยนี่ ถืกสเปคกูหลาย มันตำกับเขาพร้อม แต่ตั้งสิว่าบักเปรมก็ไม่หมวยบ่ มันไปซื้อของกกไม้ กูอีเหมย กูซื้อเหมย บ่แม่น
นี่กินได้นี่ กินเร็ว
ๆ บ่แม่นหม่องใด กูนี่ล่ะอีเหมย
เต็มกาบมาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ลูกอีจุ๋ม ลูกไผ ลูกอีจุ๋ม รัฐบาลที่ไส พ่อใหญ่ไหมกับยายสอนน่ะดิ ออกทันได้อยู่เท่าเดียวนี้ ถ้าผู้ใดมาเตะ ถ้ากูจะเข้าเด้
เมื่อยแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว หอบแล้ว กินยา
เมื่อยตัว แต่ท้องกับท้องแท้เบิด จักสิกูเอาไปหยังละท้องแท้เบิดตอนนี้ กูบ่ได้อยากได้เอาไปหยังเลยตอนนี้ เขาต้องการตัวกูผู้เดียว แล้วเขาก็สิถอยทัพ กกไม้เขาก็สิมาตีงคิงอยู่ซื่อ เขาก็สิมาเข้ายึด
เอากินได้เนี่ย
ภาคใต้ เอากิน ภาคใต้ต้นไม้หลายบ่
กินซะก่อน มันสิเย็น มันสิ
ภาคใต้นี่เว้ย ทหารยังมีแต่ส่งกันไปตาย ไปหลีอยู่นำกกไม้แน่ ไปหมอบอยู่นำกกไม้แน่บ่ ตายถิ่มมาซื่อ เขาเห็นเบิด เจ้าของบ่ฮู้จักบ่เห็น กกไม้ยิงตายถิ่มมาซื่อ ซุมทหารตาย
เออ เอากินซะก่อน กินยาเร็วๆ มันสิเย็นก่อน น้ำโค้กตัวนั้น โอ้ย น้ำแข็งเย็นดีเว้ย เอา
บัดนี้ยาบ้าอีหยังสู มาส่งความงามเข้าไป หามันให้มันมักเลยสิ อิจฉากูเลยสิ สูบ่รู้จักหยังเด้ กูสอน สูบ่รู้จักหยังเด้ มองสูสิได้อยู่จักคนนั่นน่ะ
นี่แหละอาการที่ออกไปข้างนอกเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บ่ได้หลับได้นอนกันดอก
บ่ได้ยินแต่สูดอกกูบอกอยู่นี่ ไม้ข้อชิดที่ฝังติดตน สี่หาอันพุ่นจักของไผเป็นของไผแน่ทั้งของโจรทั้งของตำรวจทั้งของทหาร ทั้งของกฎหมาย ทั้งของหมู่บ้าน ทั้งของสร้างอโด
ไป
ให้กูบอกคักบ่ ทั้งของรัฐบาล
จัดเต็มมาเลยพี่น้องเอ้ย
กูก็บอกว่าถ่ากูจักหน่อยแน่
เบิ่งตีนค่ะ เบิ่งตีนนะคะ
ลูกกูก็ได้ลูกแฝด
เออ
มันเอาไปแล้วผู้ชายลูกกูน่ะเหลือผู้หญิงเดียวนี่ ลูกที่ได้รับกัน มึงสิยื้อไหวปะ หาเทียเขาเอาแต่ลูก แล้วบ่เอากู เขาถล่มถิ่มเบิดเลยนี่ สูสิได้อยู่จักคนบ่
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วค่ะ